เริ่มต้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐอเมริกานะคะ แน่นอนว่าทุกปีก็จะมีการสร้างสีสันเกิดขึ้น แต่ว่าสีสันของปีนี้ต้องบอกว่าใหญ่ยักษ์จริงๆค่ะ เพราะว่าเขามีการเปิดตัวตึกที่ชื่อว่า The Sphere เป็นตึกทรงกลมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ และไม่ใช่แค่เปิดตัวอย่างเดียวเขายังแปลงโฉมตึกนี้ให้กลายเป็นหน้าจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์ด้วย หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันค่ะ อาคารที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่า The Sphere ของบริษัท Sphere Entertainment Group ที่ลงทุนก่อสร้างไปประมาณ สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า แปดหมื่น ล้านบาทค่ะ ตั้งอยู่กลางย่าน Paradise ในลาสเวกัส รัฐเนวาดาของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา The Sphere มีความสูง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร และนำไฟ แอล อี ดี กลมหรือ แอล อี ดี ปลั๊กที่ภายในเป็นหลอด แอล อี ดี สี่สิบแปด ตัว มาเรียงคลุมรอบอาคารกว่า หนึ่งล้านสองแสนชุด กินพื้นที่เกือบ ห้าหมื่นสี่พัน ตารางเมตร รองรับการออกคำสั่งเพื่อให้แสดงผลเสมือนเป็นหน้าจอ แอล อี ดี ได้ โดยเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันชาติของสหรัฐตามเวลาท้องถิ่นอาคารแห่งนี้ก็ได้มีการโชว์ความสามารถของการแสดงผลหน้าจอทรงกลมยักษ์ ด้วยคำสั่งแสดงผลให้ปรากฏเป็นคำว่า Hello World หรือสวัสดีชาวโลก พร้อมแสดงภาพเคลื่อนไหวเป็นลวดลายต่างๆ อย่างอลังการค่ะสำหรับเป้าหมายในการก่อสร้างอาคารเดอะสเฟียร์นี้ก็คือเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางความบันเทิงในลาสเวกัส โดยภายในมีส่วนลานจัดแสดงที่จุผู้ชมได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ที่นั่ง หรือสูงสุดเกือบ สองหมื่น คนถ้านับรวมพื้นที่ยืนด้วย และก็ยังรองรับการจัดงานแสดงดนตรีเวทีมวยหรือว่าศิลปะการต่อสู้ต่างๆโดยปัจจุบันมี ยู ทู วงดนตรีร็อกชื่อดังของสหรัฐ จับจองพื้นที่เพื่อจัดแสดงในวันเปิดตัวของอาคารเดือนกันยายนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะนอกจากนี้ในส่วนที่นั่งกว่า หนึ่งหมื่น ที่นั่ง จะได้รับประสบการณ์การชมการแสดงต่างๆแบบ สี่ มิติ ที่มีฟีเจอร์คล้ายกับในโรงภาพยนตร์ อย่างเช่นมีการปล่อยไอเย็นออกมา การเปลี่ยนสภาพอากาศภายใน หรือแม้แต่กลิ่นที่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์ในการแสดงและ The Sphere จะมีระบบกล้องความละเอียด สิบแปด เค อัตราภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที มีหน้าจอ แอล อี ดี แขวนเพดานความละเอียด สิบหก เค ติดตามจุดต่างๆ รวมพื้นที่เกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตร เพื่อเพิ่มความสมจริง แต่สำหรับรายละเอียดอื่นๆ ทางบริษัทยังไม่ได้เปิดเผยในตอนนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามทั้งหน้าจอภายใน ไฟที่สั่งการได้ภายนอกอาคาร รวมถึงรูปแบบการใช้งานอาคารนี้ ก็ได้กลายเป็นข้อถกเถียงว่าจะสร้างปัญหามลภาวะทางเสียงและสายตาให้กับบริเวณโดยรอบหรือไม่ และข้อวิตกเหล่านี้ได้ทำให้อีกโครงการของบริษัทที่ตั้งใจจะสร้างอาคารแบบนี้ขึ้นกลางกรุงลอนดอนของอังกฤษต้องหยุดชะงักลงไปค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าถ้าสร้างแล้วเสร็จ เดอะสเฟียร์อาจจะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในลาสเวกัส เมืองที่ไม่เคยหลับไหลกลางทะเลทรายของสหรัฐได้เช่นกันค่ะ